ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่กันกับดรอานนท์นัทสถาปนิกนะครับ ช่วงชีวิตของดรเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยมีความเปลี่ยนผันหลายอย่างนะฮะจนในที่สุดนะฮะเมื่อตะกี้เราบอกไปว่าดรได้มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศ สรุปว่าดรได้ไปเรียนต่อที่ประเทศ
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียนะฮะทีนี้ล่ะตอนไปออสเตรเลีย ดรบอกมาว่าเฮ้ยสถานะทางการเงินตอนนั้นเราก็ยังไม่มั่นคง แล้วอยู่รอดได้ยังไงครับมีเงินติดตัวไปเท่าไหร่
จึงจะพูดว่าไม่มั่นคงไม่ใช่ไม่มีเลย
อืม
นะฮะ ตอนนั้นนี่ผม อยู่กรุงเทพ
ครับ
ผมไปยืมเงินพี่ชายยืมมา 25,000 นะครับ
อ่าฮะ
แล้วบอกพี่ชายว่าจะเอามาซื้อมอเตอร์ไซค์ ไม่กล้าบอกเขาว่าไปต่างประเทศ
พี่ชายไม่รู้ว่าเราจะไปต่างประเทศ
เพราะ ไม่รู้ฮะที่บ้านไม่รู้เราไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาคิดว่าเราเพี้ยนเราไม่ปกติแล้ว
ครับ อ่าฮะ
เรา ผิดปกติกับเมื่อต่างจากเด็กอื่นๆในวัยเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นตอนนั้นผมอายุ
อ่า ครับ อือฮึ
18และเพิ่งจบม.6 เองนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะฮะ
18นะ
18 เพิ่งจบม.6 แล้วก็ตัดสินใจจะไปต่างประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
อ่า
ครับผม
แล้วสรุปก็ที่บ้านก็ไม่รู้
ที่บ้านไม่รู้ฮะที่บ้านไม่รู้ผมได้เงินมา
ครับ
25,000 บาท
อือฮึ
จากพี่ชายเขาก็พี่ชายเป็นข้าราชการก็ไปยืมมานะยืมสหกรณ์มาให้ผม
ครับผม อือฮึ
เข้าใจดีนะฮะแต่ผมก็เอามาซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ เหลืออยู่ประมาณ 8,000 บาทหลังจากจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน
แล้วก็ลัดฟ้าไปออสเตรเลีย
ใช่ครับ
ด้วยเงินเพียงแค่8,000 บาท
8,000 บาทคือ300 ดอลลาร์ในขณะนั้น
อ่า
นะฮะผมก็ตั้งใจจะไปแล้วผมก็ยังไงผมก็ต้องไปนะฮะผมมีเงินแค่นี้ผมก็คิดว่าผมจะต้องอยู่ให้รอด
แล้ว อ่า
นะไปถึงผมต้องหางานให้ได้ไปถึงผมต้องตั้งหลักให้ได้และผมต้องเรียนหนังสือให้ได้
ครับ อืม
นะฮะผมต้องเรียนให้จบปริญญา
ตอนนั้นมี
ต่างประเทศให้ได้
วางแนวทางไปหรือยังครับเรื่องของว่าเราจะไปเรียนต่อด้านอะไรหรือว่า ถือว่าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาเอาดาบหน้า
คือจริงๆชีวิตผมจบผมชอบด้านเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์
ครับผม
นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่วิชาชีพ
อืม
ถ้าเป็นวิชาชีพจะต้องเรียนวิศวะเรียนสถาปัตย์แต่ผมชอบสถาปัตย์
อืม ครับผม
นะครับสถาปัตย์ในที่นี้ก็คือเป็นแนวครีเอทีฟนะครับออกแนวครีเอทีฟ Science Creative
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมสนใจสาขานี้
อืม
นะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะเรียนสาขานี้
ครับผม
นะครับ
ทีนี้พอไปถึงปุ๊บโอกาสที่เราได้เรียนจริงๆเราได้ไปถึงเราได้เรียนเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ยังครับ
ต้อง
ยังผมไปอยู่ต้องไปอยู่อย่างน้อย ประมาณปีหนึ่งฮะ
อ่าฮะ
เก็บเงินก่อน
ครับผม
ครับผมไปอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่วีซ่าท่องเที่ยวเงิน300 ดอลลาร์ ไปถึงก็ถือจดหมายเพื่อนไปหาพี่ชายเขา
ครับผม
ลงเครื่องบินก็ไม่มีใครมารับนะครับก็
อืม
ต่อรถไฟเลยครับไปบ้าน
ดุ่มๆไปเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ ไปมีแผนที่ก็ไปตามแผนที่
อ่าฮะ
นะครับก็คิดเหมือนกับว่าฝรั่ง backpacker ทำไมก็เดินทาง
ครับผม
map แผนที่แผ่นเดียวก็ไปได้ครับ
ทำไมเราจะทำบ้างไม่ได้อ่า
ถูกต้องครับแล้วก็ภาษาเราก็ถือว่าเราภาษาเราได้เราเตรียมตัวได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยไปต่างประเทศแต่ว่า
ครับผม
เราเตรียมพร้อมนะครับเราพร้อมที่จะสู้
ครับผม
เหมือนกับเราเดินทาง ขับรถลงอุโมงค์
อืม
เรารู้ว่ามันมีทางออก
อืม
นะเรารู้ว่ามันมีแสงที่เราเห็นทางมันมีเส้นทางที่บอกเราอยู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เราสู้ถ้าเรามีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ
เหมือนกับ
ผมก็เลยมั่นใจฮะ
เหมือนกับในใจตัวเองก็คิดอยู่ตลอดว่าต้องอยู่ได้ต้องรอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไปถึงปุ๊บด้วยเงินเพียงแค่300ดอลลาร์ งานที่ดรบอกว่าดรไปหาทำเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรครับ
คือผมไป ถึงก็อาศัยอยู่บ้านพี่ชายเพื่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วผมก็ไปเริ่ม
ครับผม
ตอนนั้นก็มี Job Center ก็เรียกเป็น
อ่า
หน่วยงานที่สำหรับคนตกงานคนว่างงาน
ครับผม
ผมก็ ไป สมัครงานด้วยแต่จริงๆมันเป็นงานที่เขารับคนที่เป็นคนในประเทศของเขานะ
อ่าฮะ นั่นน่ะสิเรากำลังสงสัยว่าเราเป็นชาวต่างประเทศนะเราไปถึงเราจะไปแย่งงานคนในประเทศเขาหรือเปล่าแล้วเขาจะให้เราเหรอ
เขาไม่ได้ถามรายละเอียดเราว่าเราเป็นคนชาติไหนอะไรยังไงนะฮะแต่เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช่ฝรั่ง
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ก็มีคนหลากหลายชาติมาแต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นพลเมืองของเขา
อือฮึ ครับ
ผมก็เลยไปสมัครงานเขาก็มีงานให้ผมทำ
อือฮึ
เป็นงานห้างนะครับแต่ไม่ใช่ยืนขายของนะ
ขึ้นห้างเลยนะ เออ
ไม่ใช่ยืนขายของ
ไม่ใช่ยืนขายของแต่เป็น
เก็บรถเข็นในห้าง
นั่นคืองานแรก
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
คือเขาทิ้งรถเข็นกันไว้ช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไปเดินตามเก็บ
ตามเก็บแต่ไม่ใช่เก็บทีละ3คัน5คันนะฮะทีหนึ่งต้องได้40คัน50 คัน
อืม อืมฮึ
หนักครับหนักมากวันแรกผมไปถึงเริ่มงาน7 โมงเช้าประมาณ8 โมงห้างเปิดเนี่ยนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับผม
แล้วก็ทำไปถึง2 ทุ่ม
อ่าฮะ
ได้ตังค์เยอะได้เงินดีชั่วโมง20 ดอลลาร์
อืม
นะครับ80 ชั่วโมงวันหนึ่งก็นะครับ100 กว่าดอล
ครับ
เงินดีแต่ผมเป็นไข้เลยครับ
เหนื่อยนะมันต้องเหนื่อย
เพราะเหนื่อยมาก เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก
อืม
วันที่2ไปอีกวันหนึ่ง
ครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ทำอยู่นานไหมฮะอาชีพ
ทำได้2 วันฮะ
อ่าได้แค่2 วัน
ที่นั่น2 วันผมเป็นคนสู้นะครับแต่ว่าเจองานที่หนักขนาดนี้ผมไม่ไหว
อ่าฮะ เอา อือฮึ
ครับไม่ไหว
ครับผมทีนี้ต้องบอกก่อนว่าหลังจาก
ก็
ทำงานเป็นเด็กซูเปอร์มาร์เก็ตคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วเป็นยังไงมายังไงอยู่ดีประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วมาต่อช่วงหน้ากันกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
เฮ้ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีเลย แล้วทำงานไงเนี่ย การบ้านจะเสร็จไหมเนี่ย
ต้องทำใจอ่ะที่บ้านเราก็เป็นเหมือนกันนะ เนี่ยยิ่งถ้าเล่นพร้อมๆกันหลายเครื่องแบบนี้นะโหเต่าดีๆนี่เองแหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆสิคะพี่ๆได้ดูข่าวกันบ้างปะเนี่ย
ข่าวอะไรครับคุณน้อง
ก็ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช เขากำกับดูแลผู้ให้บริการ บริการอย่างมีคุณภาพที่ดี เพื่อพวกเราเลยนะเนี่ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วค่ะเพื่อพวกเราทุกคนเลยรวมทั้งเด็กและเยาวชนอย่างเราๆด้วยเร็วๆนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะอีกไม่นานเกินรอ
ว่าแต่ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะคุณน้อง
เฮ้ย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกันเลยนั้นเนี่ยคะเราก็จะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้ใช้กันทั่วไปเลยนะสิคะพูดง่ายๆเราจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนมือถือนั่นแหละค่ะ
ถ้าอย่างนี้พี่ก็จะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงใช้ทั่วไปทุกที่แล้วดิเจ๋งอ่ะอย่างนี้ต้องขอบคุณกสทชเนี่ยที่เขาทำให้เราสะดวกสบายอย่างนี้
ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนมือถือแล้วเนี่ยพวกพี่ๆจะเรียนเก่งกันขึ้นปะนะ
คุณน้องครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุดอยู่แล้วครับ
โหย
ผลการเรียนของพี่ทั้งสองเนี่ยมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วครับ
คุณเพื่อนครับ
ครับ
เรื่องผลการเรียนเนี่ยค่อยว่ากันปลายปีดีกว่าไหมครับการบ้านของเราสองคนครับยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยแย่แล้วอ่ะน้องมีการบ้านที่ต้องสอบพรุ่งนี้เหมือนกันนะยังไม่เสร็จเลย
งั้นก็รีบทำเลยครับเร็วๆครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตะกี้เราคุยกันกับดร.อานนท์นะฮะว่าดร.ตอนไปอยู่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียเนี่ยทำงานเข็นรถเข็นเก็บของในซูเปอร์มาร์เก็ตทีนี้หลังจากนั้นชีวิตต่อหลังจากนั้นครับพอได้ข่าวว่าทำงานแค่2 วัน
ครับก็คือสู้ไม่ไหว หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนงานครับ ไปทำงาน KFC ตอนค่ำก็ไปล้างจานร้านอาหารอีกเก็บเงินผมใช้เวลา 6 เดือนผมเก็บเงินได้เกือบ10,000
ครับ
เหรียญผมก็มีสิทธิ์เริ่มที่จะหาที่เรียนตอนนั้นผมไปสมัครเรียนที่TAFE
ครับ
นะครับซึ่งเป็นสถาบันอาชีวะของ รัฐบาลนิวเซาท์เวลส์พอจบ TAFE 1 ปีแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงเบรก มีเพื่อนผมชวนไปเที่ยวนิวซีแลนด์
ครับ
นะครับผมก็เลยไปเที่ยวนิวซีแลนด์ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ผมมองว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่น่าอยู่มาก
อืม อืมบ้านเมืองเขาก็สวยงามนะ
เมืองออกแลนด์เป็น สวยงามสวยงามกว่าซิดนีย์เยอะนะครับซิดนีย์ว่าสวยแล้วเจริญแล้ว
ครับ
แต่ออกแลนด์นี่เป็นธรรมชาติมากกว่า
ใช่
ผมไปอยู่ออกแลนด์2 เดือนนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะตั้งหลัก อยู่ออกแลนด์
แล้วผลหลังจากที่เราย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์เราก็ได้ ทำงานที่นั่น
ผมไปทำงานเริ่มทำงาน ร้านอาหารไทย แต่เป็นร้านอาหารซึ่งค่อนข้างดีอยู่ในเครือของโรงแรม
ครับผม
5 ดาวนะครับ
อือฮึ
ก็เริ่มไปฝึกวิชาชีพในเรื่องของร้านอาหารเรียนรู้ในเรื่องของ
ครับ
การทำอาหาร
อ่า
นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเก็บเงินอยู่สัก ครึ่งปี
อือฮึ
ผมก็ได้เข้าเรียนที่มหาลัยออกแลนด์นะครับคณะสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็ผมก็เรียนไปทำงานไปนะครับโดยระยะเวลา
ครับ อืม
5 ปี
ทีนี้ชีวิตหลังจากการเรียนล่ะพอเรียนจบออกมาปุ๊บ ได้ข่าวว่าออกมาทำงานเป็นอาจารย์ด้วย
พอผมจบนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนงานคือผมเป็นสถาปนิกแหละ
ครับผม อ่า
ผมจบสถาปัตย์
ครับ
นะครับ ผมก็ได้เข้ามาทำงาน กับบริษัทที่เกี่ยวข้องในเรื่องของก่อสร้างนะครับผมทำงานอยู่บริษัทเมนซิลปีหนึ่ง
อืม อือฮึ
พอหลังจากนั้นผมก็ออกมาเปิดบริษัทชื่อ Pacific Construction
เป็นของตัวเองเลย
Consult ครับทำงานทำสร้างหมู่บ้านจัดสรรปีหนึ่งประมาณ200หลัง
อา อา ครับผม
ไม่ได้โม้นะครับ200หลังเนี่ยฝรั่งเขาสร้างบ้านใช้เวลา6อาทิตย์ต่อ1หลัง
อืม
นะครับและโครงการหนึ่งเราทำประมาณ 50-60 หลัง นะครับใน1ปีก็ได้เป็น 200-300 หลัง
ครับผม
นะครับเราก็ทำ ผมเริ่มโครงการแรกนะครับก็ประสบความสำเร็จ120หลังโครงการที่2ขึ้นประมาณ300หลังนะครับแล้วก็เชื่อว่าพอจบโครงการที่2เนี่ย
อา
ผมก็ มีเงิน เป็นร้อยล้านนะถ้าคิดเงินไทย
อาก็ถึง
นะครับ
จากที่วันแรกที่เราไป300เหรียญนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นนะครับจริงๆผมเริ่มตั้งตัวได้แล้ว
ครับ
ผมมีบ้านนะครับอยู่ในอ่าวซิดนีย์นะครับแล้วก็ อยู่ในบรรยากาศที่สวยงาม
อือฮึ
มันเป็นไปตามฝันแล้ว
น่าจะโอเคแล้วนะครับ
นะครับบังเอิญว่าเจอวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นนะครับเจอวิกฤตต้มยำกุ้งผมก็เลย
อ๋อ
มันก็เป็นจุดแปรผันนั้นผมตกงาน
ครับผม
ปิดบริษัทครับตอนนั้นปิดบริษัททุกคนตกงานวงการก่อสร้างล้มละลายเหมือนที่เมืองไทยล้มละลาย
อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจนิวซีแลนด์เนี่ยมันอิงเอเชีย
อือฮึ
นะครับผมก็เลย ว่างงานตกงานอยู่6เดือน
ครับผม
นะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมเรียน MBA ฮะ
อะฮะ
ตอนที่ทำบริษัทก่อสร้างผมเรียนจบ
ครับ
MBA ที่ออกแลนด์นิวซีแลนด์ นะครับท้ายที่สุดผมตกงานไม่มีงานทำผมย้ายกลับมาซิดนีย์
อืม
นะครับกลับมาซิดนีย์มาเรียน IT มาหาความรู้อีกสาขาหนึ่ง
ยังคงมุมานะเรื่องการเรียนต่อไป
ใช่ครับใช่ครับมาเรียน IT ที่ TAFE พอเสร็จแล้วเขาก็พอเรียนได้เทอมหนึ่งเขาก็เชิญผมเป็นอาจารย์แล้วที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับหลังจากที่ผม มาเรียนด้านไอทีแล้วผมก็เริ่มสอน
ครับผม
วิทยาลัยของรัฐบาล
ครับผม
นะครับแล้วก็ย้ายไปเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าภาควิชาของวิทยาลัยเอกชน
ครับ
แล้ววันหนึ่งผมก็ไปสมัครเป็นผู้อำนวยการ
อะฮะ
ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับจากประสบการณ์ที่ผมมีเขาก็รับผม
เขาก็รับเราเลย
ใช่ครับพอเขารับผมทำงานที่สถาบันเคนนิดิติวเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปี 2000 นี่ก็ทำมา
อือฮึ
12 ปีแล้วฮะ
อือฮึ
12 ปีเต็ม
ยังคงทำอยู่ใช่ไหมครับ
ยังคงทำอยู่แล้วก็ผมกลายเป็นหุ้นส่วนของสถาบัน
อือฮึ อากลายเป็น
นะครับ
ดูสิจากวันแรกที่เราไม่มีอะไรทุกวันนี้เรากลายเป็นหุ้นส่วนของ
ใช่ครับ
สถาบันไปแล้วด้วย
ผู้ถือหุ้นแล้วก็เป็นกรรมการบอร์ดของสถาบัน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเข้าไป 2 ปีแรกผมก็จัดระบบโครงสร้างองค์กรใหม่นะครับองค์กรจากสภาพที่มันไม่ดีเท่าไหร่ผมก็เพิ่มมูลค่าให้มันเกิดขึ้น
ฮะ ครับผม
นะครับแล้วก็ เจ้าของเดิม เห็นว่าผมเป็นมือบริหารที่ช่วยในการพัฒนาองค์กรได้
ครับผม
ก็เสนอขายหุ้นให้ผม
อ่า
แต่ผมเองก็ไม่ได้มีเงินสดผมบอกเขาว่าธุรกิจผมเคยทำก่อสร้างและผม
ครับ
ค่อนข้างที่จะไม่ดีแล้วก็ง่ายๆว่าเกือบจะล้มละลายมาเพราะฉะนั้นตัวเงินสดไม่มีเขาบอกไม่เป็นไรช่วยพัฒนาองค์กรเขาแล้วกัน
อ่าฮะ อืม อืม
คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ช่วยเท่านั้นผมบอกผมมีแค่เงินเดือนผมใช้เงินเดือนผ่อนเป็นมูลค่าหุ้นได้ไหมเขาบอกได้นะครับภายใน2
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ปี
ถือว่าเรามีเครดิตทางด้านการศึกษาของเรานะ
ผมทำงาน ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลังตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็เป็นหุ้นส่วนเป็นผู้บริหารสถาบันการศึกษาจนถึงวันนี้
อือฮึ ครับผม
นะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของการศึกษา เรื่องของอาชีวศึกษาอุดมศึกษาของสถาบันเรื่อยมาเปิดสาขาที่เวียดนามที่พม่าที่อินโดที่ฟิลิปปินส์
ครับผม
สิงคโปร์นะครับและตอนนี้ก็กำลังเปิดเมืองไทยนะครับ
ครับผม หลายที่มากเลยอยากให้ดรแนะนำแนวทางให้กับน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะครับว่าสิ่งที่จะต้องมีอ่ะยึดถือประจำใจเอาไว้เลยเนี่ยคืออะไรบ้างและทำยังไงถึงจะ